สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ฝนตกนะครับบ่ได้ไปกรีดยาง ก็เลยมาถ่ายคลิป สวนยางของ ญาตินะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นสวนยาง1,600นะครับ1,600ปลูกกะหลัง อาจสิประมาณปี45ขึ้นมาแล้วล่ะครับเนี่ย เป็นยาง1,600เนาะต้นก็ใหญ่เติบอยู่ครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วก็บ่ค่อยเสมอกันปานใดครับ ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่เนาะ อันนี้ก็มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วกันนะครับว่า สวนนี้ก็คือบ่ได้ใช้ ยาทานะครับ หรือว่ายาเร่งก็คือบ่ได้ใช้เลยนะครับ ก็ญ้อนว่าย้านแบบว่ายางตายนึ่งนะครับ เพิ่นก็บ่ทาปีที่แล้วก็ บ่ได้เอามาทา เบิดปีเลยนะครับใช้แบบว่ากรีดแบบธรรมชาตินะครับ แบบธรรมดา เพิ่นก็ ย้านว่ายางหน้าตายนะครับ แต่ว่าผมบัดมาเบิ่งสวนแล้วก็ มี ต้นยางตายนึ่งนะครับ ก็เบิ่งแล้วก็ หลายพอสมควรนะครับเนี่ย เนาะทั้งที่ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ต้นน้อย นี่ก็ มีหน้าตายนะครับ หลายพอสมควรเลย ทั้งๆที่แบบว่าบ่ได้ใช้ ยาเร่งนะครับ หรือว่า ป้ายหน้ายางเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มี ต้นยางตายนึ่งนะครับ เห็น หลายหลายเติบนะครับ บ่แม่นว่าบ่ได้ใส่ ทาหน้ายางแล้วบ่มียางตายนึ่งนะครับ มันก็บ่แม่นเลยนะครับ รู้สึกว่า ทุกๆสวนนะครับ ทุกๆสวนจากที่สังเกตเบิ่งนี่ สวนที่ใช้หรือบ่ใช้นี่ ก็ มีต้นยางตายนึ่งนะครับ เกือบสู่สวนเลยนะครับ รู้สึกว่ามันสิเป็นปัญหาระดับชาติ หรือว่าเป็นปัญหา ระดับของระดับประเทศของชาวสวนยางนั่นล่ะครับ เบิ่งแล้วนี่ การปลูกยางและก็ ยางมีลักษณะยืนต้นตายหรือยืนต้น บ่มีน้ำยางนะครับ นี่ก็รู้สึกว่าเห็นทางรัฐเพิ่นออกมาสำรวจอยู่พักหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละสวนแต่ละสวนน่ะ มียางตายนึ่งบ่เนาะ ฉะนั้นก็คือครับ ในการที่ตัดสินใจว่าสิทาหน้ายางหรือบ่ทานี่ ผมว่า อันนี้ก็พอสิตัดสินใจได้นะครับ ว่าสิใช้หรือบ่ใช้นะครับ เพราะว่าบางเทื่อน่ะเราก็คิดว่าบ่ใช้ยาหรือว่ายาเร่งนี่ หรือว่าป้ายยาทาหน้ายางนี่บ่ใช้และยางมันสิบ่ตายนึ่งนี่ก็บ่แม่นเลยเด้อครับนี่ เพราะว่าผมก็เก็บนะครับข้อมูลหลายๆสวนแล้วนะครับ ทั้งที่บ่ได้ใช้เลยมันก็มีตายนึ่งนะครับ ตายนึ่งก็หลายคือกัน และก็สวนที่เพิ่นใช้ยาแล้วก็มีตายนึ่งนี่ก็มีคือกัน ก็แสดงว่านี่ คันเฮาสิปักใจเชื่อว่าใช้หรือบ่ใช้ แล้วว่าเกิดสาเหตุจากตายนึ่งนี่มันก็สิบ่แม่นปานใดนะครับ แต่ว่าคนที่บ่ได้ใช้แล้วว่ายางตายนึ่งนี่มันแต่สิเสียโอกาสนะครับ เสียโอกาสในการทำเงินในปีนั้นนะครับ อย่างคือสวนของเพิ่นนี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ใช้ยาทานะครับ ปีที่แล้วนี่เบิดปีก็ย้านว่ายางมันตายนึ่งนะครับ เพิ่นก็เลยเสียโอกาสนะครับ เสียโอกาสในการทำเงิน เพราะว่าแต่ละครั้งสมมุติว่าขายได้เทื่อละ คืออย่างของเพิ่นนี่ คันแม่นใช้ยานะครับ ใช้ยาเปิด เวลาเราเปิดหน้ายางนี่เนาะ เราก็กระตุ้นมันแหน่นะครับ บ่แม่นว่าเราสิใช้พร่ำเพรื่อนะครับ เวลาเราเปิดหน้ายางนี่ เราก็ทากระตุ้นให้มันไหลคล่องๆนะครับ เทื่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงที่มันกลางๆนี่ก็เทื่อหนึ่ง เต็มที่อย่าให้เกินสามเทื่อจั่งซี้ ปริมาณน้ำยางนี่ผมว่าสิได้มากขึ้นกว่าที่เราบ่ใช้นะครับ แต่ว่าเราก็บ่ได้ใช้แบบว่าพร่ำเพรื่อซุเดือนซุเดือนน่ะนะครับ บัดนี้เงินในกระเป๋าเราก็เพิ่มขึ้นเด้ครับบัดนี้ แต่ว่าคันเราบ่ใช้นะครับ คันเราบ่ใช้ก็คืออย่างปีที่แล้วเพิ่นนั่นแหละครับ ก็คือบ่ใช้เบิดปีเนี่ย ก็คือในแต่ละครั้งเพิ่นขายไปก็ มันก็ได้บ่หลายนะครับ แทนที่สิยางได้ประมาณ ขายแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อได้เทื่อละหมื่นเทื่อละหมื่น บางเทื่อก็บ่ฮอดหยังจั่งซี้นะ ทั้งที่ปริมาณต้นยางนี่มันหลายอยู่นะครับ แต่ว่าคันบ่ใช้ก็คือมันสิเสียโอกาสไปเลยเนาะ แล้วก็ปีนี้ก็เพิ่นก็ เว้าง่ายก็ลังเลในการที่สิใช้หรือบ่ใช้นะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับ ก็ได้ให้ผมสั่งซื้อยาทาให้ว่าเอาที่แบบบ่แรงปานใดนะครับ ของลีดโฟนะครับ แบบเอาประมาณจัก 2.5 นะครับ เพราะว่าเราเลือกความเข้มข้นได้นะครับ คันแบบเอาแบบแฮงหลายก็ย้านแบบว่า มันกระทบกับต้นยางเนาะเฮาก็เลือกเอาตามความเข้มข้นก่อนนะครับก็ประมาณจัก 2.5 จังซี่ครับมาทาเนาะพอกระตุ้นให้มันไหลดีนะครับไหลดีก่อน มันสิ แตกต่างอยู่ครับทากับบ่ทานี่เนาะ คันทานี่ มันก็สิให้มันไหลคล่องนะครับไหลคล่อง ปริมาณน้ำยางปริมาณยางก้อนถ้วยที่เฮาได้แต่ละครั้งนี่ก็สมมุติว่านี่แหละครับคือสวนของเพิ่นนี่ละ คันแม่นทานี่ก็สิได้อยู่ประมาณ400ถึง500นะครับแต่ว่าคันบ่ทานี่ก็สิได้อยู่ประมาณนี้ครับ300 300 300นิดๆนี่ประมาณนี้นะครับผมคิดว่านี่เพราะว่าผมก็สอบถามข้อมูลแล้วนะครับ ว่าสิได้ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าบัดนี้เงินในกระเป๋าเฮาก็สิเพิ่มขึ้นเด้อครับ เวลาเฮา บ่มีเงินนะครับบ่มีเงิน เฮาก็ได้เงินจากสวนยางนี่แหละครับแต่ว่าเวลา เฮาบ่ใช้เนาะเวลาเฮาบ่ใช้นี่ มันก็เว้าง่ายคือมันบ่คล่องมือนะครับทั้งที่แบบว่าสวนยางนี่ก็บ่น้อยๆนะครับบ่น้อยๆเลย แต่ว่าปริมาณยางผัดได้บ่หลายก็บ่สมกับต้นยางอะนะ บางเทื่อมันก็เฮ็ดให้ เฮาน่ะอึดอัดนะครับอึดอัด อึดอัดเพราะว่าหยังเนาะเพราะว่าแทนที่สิได้ ยางนะครับยาง300ขึ้นถึง500จังซี่แต่ว่าบัดได้ขายแล้วได้ จกแล้วก็ได้เทื่อละ300นิดๆจังซี่นะมันบ่สมกับต้นยางปานใดนะครับ ฉะนั้นก็แล้วแต่บุคคลนะครับแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนตัดสินใจเอาแล้วกันว่าสิใช้หรือบ่ใช้นะครับ เพราะว่าคันคนที่แบบว่าย้านแต่ว่ายางตายนึ่งแล้วบ่ใช้นี่ มันเบิ่งแล้วมันบ่แม่นเด้อครับนี่เพราะว่าถึงบ่ใช้แล้วมันก็ตายคือเก่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่สิตัดสินใจพิจารณาเอาแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนี่ได้เบิ่งว่า สวนที่แบบว่าบ่ได้ใช้ยานะ มันก็ตายก่อนหน้าหั้นแล้วนะครับ ตายก่อนที่แบบว่าทาแล้วนะครับบ่แม่นว่าใช้แล้วจั่งตายนะคือส่วนของนี่แหละครับของญาติผมนี่แหละ คือมันมีตายอยู่แล้วทั้งที่แบบบ่เคยใช้เลยนะ แต่ว่าคันบ่ใช้นี่มันสิเสียโอกาสในการ ทำเงินในแต่ละปีอย่างปีที่แล้วก็คือบ่ใช้เบิดปีก็เสียโอกาสไปเลย และปีนี้ราคาดีอีกแล้วสิให้เสียโอกาสอีก มันก็คิดว่ามันแม่นอยู่บ่นะบางเทื่อ มาคนน้ำกรดนี่ แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่มา คนน้ำกรดนี่บางเทื่อบ่โทรก็โปะเลยนะครับ ย่างไปซุมื้อซุมื้อคนน้ำกรดนี่ มันแม่นอยู่บ่นะครับ ทั้งที่เฮามาหาเงินเนาะ มาหาเงินมา กรีดยางมา ว่าสิได้แน่นะครับ บัดมาเบิ่งถ้วยยางแล้ว มันบ่ใช่อย่างที่คิดนะครับ มันก็เฮ็ดให้เฮานี่เริ่มคิดว่ามันแม่นหรือบ่แม่นนะครับ แต่ว่าคนที่เขาเจ้าใช้พัดรับเงินกันอยู่ลืมๆนะครับ ราคา 29 บาท 30 บาทเนี่ย เขาเจ้าก็ได้ขายกันลืมๆ แต่เจ้าของนี่ผ่านไป 15 มื้อ ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้ว ยางก็ยังบ่ทันเต็มกระโปะอยู่เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะครับ อันที่ใช้ผมก็แนะนำแหละก็คือว่าเฮาก็บ่ต้องใช้พร่ำเพรื่อนะครับ ใช้ช่วงเปิดหน้ายางนี่แหละครับ เปิดหน้ายางแล้วก็อีกจักเทื่อนะครับ ปีละ เว้าง่ายก็คือ อย่าให้เกินประมาณสามเทื่อนี่ ผมว่ามันก็พอดีอยู่ บ่แม่นว่าใช้ซุเดือนซุเดือนจั่งซั้น มันก็เป็นการที่แบบว่าโหมโพดนะครับ โหมโพด มันสิเฮ็ดให้ต้นยางมันโทรมนะครับ อันนี้เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำยางก็ยังบ่ทันออกปานใดเนาะ ก็เพิ่นก็กำลังเปิดหน้าใหม่ครับ เปิดหน้าใหม่ประมาณเกือบเดือนแล้วล่ะฮะ อันนี้ก็กำลังเริ่มสิออกจักหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็บ่สมกับต้นยางปานใด เพราะว่าต้นยางเพิ่นนี่ก็ถือว่าต้นใหญ่เติบอยู่นะครับนี่เนาะ อันนี้ก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วกันนะครับ ไผแบบว่าสิตัดสินใจใช้หรือบ่ใช้ก็เบิ่งเอาแล้วกันนะครับ ว่าคันยางตายนึ่งก็ได้เนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ